และในตอนนี้ ถึงเวลา และในตอนนี้ ขอบคุณที่ปรบมือให้จังหวะนะครับ อีกในไม่ช้า เราจะพาทำกิจกรรม และในตอนนี้ ขออนุญาตเป็นผู้นำ เราจะมาเรียนรู้ เรื่องของการใจ เราจะมาเรียนรู้ ข้างใน ถ้าผมพูดว่าฮู เราพูดกัน โอเคเยี่ยม ฮู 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 ดุดดุดดุด ดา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  ฮูลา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  ปรบมือให้ตัวเองหน่อย โอเคฮะก็สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่วันนี้เรา เรียกว่าอะไรดี เราอนุญาตให้ตัวเองเนาะ แค่แค่อนุญาตให้ตัวเองเดินเข้ามานะที่ตรงนี้ก็เป็น เรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณเทศกาลปลูกสุขนะปลูกสุข Festival นะครับวันนี้ ทางหลักสูตรดนตรีบำบัดนะครับก็ได้มีโอกาสมา ร่วมนะครับในการ จัดกระบวนการบางอย่างเนาะที่จะใช้ ดนตรีนะครับโดยเน้นไปที่เครื่อง อันนี้เราค่อยมาอธิบายอีกสักทีแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอเริ่มแบบนี้แล้วกันนะครับใคร เล่นดนตรีเป็นบ้างยกมือหน่อย เล่นดนตรีเป็น ไม่เก่งก็ได้แต่ว่าเล่นเป็นอะไรเงี้ย เล่นเครื่องอะไรครับ กีตาร์เล่นอะไรครับผม เปียโนโอ้สุดยอดอ่ะแล้วใครคิดว่า เล่นดนตรีไม่เป็นเลย ยกมือหน่อยที่อยู่ในวงนี้นะฮะข้างนอกก็ได้ ไม่เป็นแต่ว่าเข้ามาถูกไหม อ่าขอบคุณมากนะครับ ปรบมือให้กับตัวเองทุกคนนะครับ อ่าจริงๆแล้วผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับ เพื่อนๆแล้วกันนะครับเรามี เพื่อนพี่น้องจากหลักสูตรดนตรีบำบัดนะครับ เดี๋ยวค่อยให้เขาได้เผยตัวแล้วกันนะครับ ตลอดชั่วโมงนิดๆเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่า session นะครับก็คือกิจกรรม ตอนแรกคิดกันหัวแตกเลยว่ามีเวลาไม่นานเนี่ยเราจะทำอะไรกันดีนะครับก็วางแผนกันมาแต่อาจจะไม่เป็นตามแผนนะ แต่เราก็จะยินดีไปกับมันเนาะ นะครับ จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนที่พูดว่าฉันเล่นดนตรีฉันเล่นไม่เป็นเลยนะครับจริงๆแล้วดนตรีอยู่กับเราตั้งแต่ ตั้งแต่ อยู่ในท้องแม่เลยครับ เกิดแก่เจ็บตายล้วนมีดนตรีทั้งสิ้น เวลาเราเกิดหรือว่ายอครบปีวันเกิดเนี่ยมันจะมีเพลงอะไรครับ Happy birthday to Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ผมเมื่อกับวันนี้เราได้เกิดใหม่นะฮะ สมมติว่าเราเกิดใหม่เนาะ เรา มีช่วงเวลาเราเติบโตขึ้นมานะครับมีเพื่อนมีความรักมันจะมีเพลงตามช่วงใช่ไหม อ่า ถ้ายุคนี้ที่พูดเกี่ยวกับความรักน่าจะเป็นเพลงอะไรฮะ เพลงรัก ทรงอย่างแบดนี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมจริงๆแล้วมันอยู่ไปเรื่อยๆครับแม้กระทั่งเราแก่แล้วก็เจ็บ เสียชีวิตในงานศพก็ยังมีเลยใช่ไหมเพลงอะไรครับ ชายธรณีกรรแสงดนตรีอยู่กับเรานะครับตลอดช่วงอายุเลยนะครับ แม้กระทั่ง หัวใจเราอ่ะ ยังเต้นเป็น จังหวะเลยนะครับ เนาะ ขอบคุณมากมีตบมุกให้ด้วยหนึ่งแปะนะฮะโอเค พูดถึงจังหวะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมที่เชื่อมโยงไปกับจังหวะของเราเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมรู้สึกผมพูดเยอะไปแล้วนะครับผมอยากชวนพวกเรานะครับ <coughs> อยากชวนพวกเรานั่งนิ่งๆนะครับแล้วก็ค่อยๆหลับตา อ่าข้างนอกก็ให้กับ ให้กำลังใจได้เนาะข้างนอกนะครับ อยากชวนพวกเราที่อยู่ในวงนี้ค่อยๆหลับตานะครับ อยากชวนเธอ อ่า เราพี่ว่าเราเอาไมค์ไมค์มาที่ดีกว่านี่เรามีนักร้องหลายหลายคนนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะชวนพวกเรานะครับ หลับตาแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นคนนำพาพวกเราไปเจอบางสิ่งนะครับที่ อาจจะมีความหมายในช่วงนี้กับเรานะครับ ลองหลับตานะครับกลับมาอยู่ตรงนี้เนาะนิ่งๆนะครับ One, two อยากชวนเธอ หลับตา และ กลับมา ตรงนี้ ขอเชิญพวกเราหลับตานะครับ แล้วก็กลับมานะครับ มองถึงตัวเองในช่วงนี้เนาะ ว่าในช่วงชีวิตช่วงนี้ของเรา มันเป็นยังไง ถ้ามีหนึ่งเสียง ที่แทน สภาวะหรือความรู้สึกของเราในช่วงนี้ มันน่าจะเป็นเสียงแบบไหน นะครับ
เปรียบเป็นเสียง เสียงแบบไหน
เสียงนั้นที่แทนสภาวะของเรา มันคือเสียงอะไรนะครับ
เปรียบเป็นเสียง เสียงแบบไหน
เสียงที่แทนตัวเราในช่วงนี้ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ อนุญาตแล้วกันนะครับว่าถ้ามันเป็นหนึ่งเสียงเนี่ย ตัดไปหมดแล้ว นะฮะถ้าเป็นหนึ่งเสียงแทนตัวตนของเราในช่วงนี้ มันน่าจะเป็นเสียงอะไรนะครับ เนาะโอเค เดี๋ยวเรามา ขออนุญาตนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้ใช้ไมค์แบบนี้นะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ ได้พูดเนาะว่า อาจจะเป็นแนะนำตัวสั้นๆเดี๋ยวเราขออนุญาตวนใหม่นะครับว่าฉันชื่ออะไรชื่อเล่นก็ได้เสียงของฉันในช่วงนี้มันคือเสียง ออกมาหนึ่งเสียงเลยแล้วก็แทนความรู้สึกอะไร นะครับ ใครอยากเริ่มก่อนก็ได้เลยครับ อ่ะโอเค
เอาผมเอาไหม
อ่ะอ่ะ เอาพี่ลี่ก่อนได้เดี๋ยวค่อยวนไปทางโน้นนะฮะ
อ่าชื่อลี่ค่ะ เสียงในวันนี้ก็คือ เพราะว่าก่อนหน้านี้วันนี้ทำกิจกรรมที่เรียนอยู่ทั้งวันเลย แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเครียด เพราะว่าพอร้องเพลงแล้วมันดีขึ้น <laughs> เมื่อกี้ก็เลยไปร้องคาราโอเกะอยู่สักหลายเพลงเลยนะคะ ก็รู้สึกเหมือนได้ระบายอารมณ์ <laughs> ในความเครียดตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ตอนเนี้ยมันดูเป็นเสียงที่เหมาะที่สุดในตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวนไมค์เนาะแนะนำตัวสั้นๆ แล้วก็เสียงคือเสียงอะไรแล้วก็มันหมายถึงความรู้สึกหรือสภาวะอะไร
สวัสดีครับ ชื่อปุ่นครับ เสียงก็หัวเราะครับ
หัวเราะเลย
ฮ่า
<laughs> แทนความรู้สึกอะไรในช่วงนี้ครับ
ก็เวลาแบบโล่งๆมาเห็นเพื่อนอยู่กับเพื่อนอะไรก็หัวเราะครับ ชอบหัวเราะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออิงแลนด์ค่ะเอ่อเสียงของช่วงนี้ช่วงนี้ตอนนี้ก็คงเป็นเสียงอุ้ยค่ะเอิ่มรู้สึกว่าเอ่อวันนี้เป็นวันหยุดอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วมาเดินแถวๆนี้รู้สึกลมมันพัดเย็นสบายแบบวิประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเบนซ์ครับ เสียงน่าจะเป็นเสียงหัวเราะครับ
หัวเราะเลยครับ
ก็ <laughs> ครับ ก็ดีที่มีกิจกรรมแล้วก็ได้พาลูกมาร่วมสนุกครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าแนะนำตัวได้เลยครับ
ชื่อนภัสครับ ตอนตอนนภัสได้ยินเสียงผีหู
โอ้โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ ชื่อนายนะคะ ก็ตอนนี้ถ้าเป็นเสียงก็น่าจะเป็นเสียง <gasps> เพราะว่ารู้สึกโล่งค่ะ เพราะว่าได้ไปร้องเพลงปลดปล่อยมาเมื่อกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงค่ะ เสียงตอนนี้ก็เป็น คล้ายๆคล้ายๆคุณนายนะคะ แต่ว่าเอ่อต่างกันก็คือวันนี้เหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าประชุมงานตั้งแต่เช้าเลยค่ะ จนถึงเย็นนะคะ แต่ก็ฮึบๆมาร่วมกิจกรรมกับทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแตงกิ้ว
Thank you เสียงตอนนี้ thank you ถ้ามีหนึ่งเสียงเป็นเสียงอะไรครับ
ฝนตก
ไหนได้เสียงฝนตกยังไง เป็นแบบไหนนะ
จำไม่ได้
โอเค ถ้าจำได้มาบอกพี่นะ โอเคครับ ทำไมถึงชอบเสียงฝนตกครับ
สบายหู
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ
ชื่อไว้ค่ะเอ่อเสียงตอนนี้น่าจะเป็นเสียง เป็นเสียงลมหายใจสั้นๆ อาจจะเพราะเพิ่งจะหายป่วยค่ะ น้องชื่อน้องอะไรคะ
ขอบคุณ
ลาดาค่ะ
แล้วดาชอบเสียงอะไรคะ
เสือ
เสียงเสือเสือเสือเสียงยังไงมันร้องไง
เฮ้อ
โอ้โหขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อเต้นะครับ เสียงตอนนี้เอาเป็น ฮานาเฮนยา เพราะต้อง ใช้พลังในการเลี้ยงลูกนะครับผม
เอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกีตาร์ค่ะ เสียงตอนนี้ก็จะเป็นวู้เพราะว่าวันนี้รู้สึกสนุกมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้นค่ะอ่าเสียงตัวนี้ก็จะเป็น เอิ่ม ตอนนี้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่ต้องเคลียร์ก็รู้สึกวุ่นวายนิดนึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะชื่อเอ้ยค่ะ
เสียงตอนนี้ก็ <laughs> มันทั้งเหนื่อยแล้วก็ท้าทาย
ค่ะชื่อไพลินค่ะเสียงตอนนี้ก็ <laughs> ฮ่า อย่างเงี้ย จริงๆเป็นเสียงเด็กหัวเราะค่ะแต่ทำไม่เป็นค่ะ ก็ช่วงนี้รู้สึกว่าได้ยินเสียงเสียงเด็กหัวเราะแล้วมันมีความสุขดีค่ะก็เลยเลือกเป็นเสียงนี้ค่ะ
ค่ะชื่อออยค่ะรู้สึกโอ้ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะกับสิ่งที่จะได้เจอต่อจากนี้ค่ะ
ค่ะปุ้ยนะคะเสียงตอนนี้น่าจะเป็น เพราะว่าปวดหลังมากเลยค่ะปวดมาทั้งวันแล้วค่ะ
ค่ะชื่อบูมค่ะถ้าเป็นเสียงตอนนี้นะคะ จะเป็น ฮิวนะคะก็คือ เหมือนตื่นเต้นนิดนึงประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะชื่อเกดนะคะเสียงตอนนี้ก็จะเป็นเสียงคลื่นทะเลค่ะก็รู้สึกว่าบางทีก็นิ่งๆไม่มีอะไรแต่บางทีก็คลื่นก็ซัดมาแรงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าคาดเดาค่อนข้างยากค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อฟ้านะคะเสียงตอนนี้ก็จะเป็นเสียง เหมือนกับเอ่อนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็มีเสียงเบาๆอะค่ะฟิวฟิวประมาณนี้เหมือนมีอะไรอะไรให้ทำเรื่อยๆค่ะแล้วก็เหมือนตัวเองได้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นนะคะ
ค่ะชื่อไมค์ค่ะก็เสียงของไมค์ก็คือตอนนี้ก็คือป๊าด นะฮะได้มาเจอทุกๆคนค่ะ
ชื่อดาวนะคะ เสียงตอนนี้ก็คือเสียงของลมหายใจของตัวเองค่ะ
ขอฟังเสียงลมหายใจ
ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ โอเค
แทนความรู้สึกอะไรครับ
เอ่อ เสียงหัวใจของของเราก็คือมันมาในช่วงจังหวะที่ไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนอ่ะฮะ อ่า ตอนนี้ก็คือแบบอ่า ตื่นเต้นค่ะ <laughs> โอเค
ลองอยู่กับความตื่นเต้นนั้นดูนะครับ
ได้ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ ชื่อ เอ เจ ครับ เสียงของผมช่วงนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า เฮ้ออะไรเงี้ยครับ เพราะว่าช่วงนี้เอ่อยุ่งๆครับ แล้วก็อยากทำหลายอย่างแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับผม
สวัสดีครับชื่อเอนะครับ เสียงตอนนี้ก็คือ คือรอสนุกแล้วฮะรอมากแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊กค่ะ เสียงตอนนี้ก็จะเป็นแบบเสียงหัวใจนะ ตึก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 เพราะว่านั่งรอไมค์ค่ะ เมื่อไหร่ไมค์จะมาถึงมือ
อยากพูดเหมือนกันแต่ว่า <laughs> ต้องเปลี่ยน ผมชื่อเทพ ไม่แล้วก็เสียงตอนนี้เป็น เพราะผมชอบเงียบบางครั้งนะ
ขอบคุณครับ
ชื่อบอมครับ เสียงตอนนี้เป็นเสียงรถ มีความ
โอเคปรบมือให้ทุกเสียงเลยครับ ขอบคุณทุกเสียงที่เกิดขึ้นเนาะ จริงๆแล้วนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราเพิ่งเรียนมาเลย มันจะมีเรื่องของ outer outer voice กับ inner voice อะเสียงภายนอกก็คือแบบ เมื่อกี้มีวีบอใช่ไหมเวลาเราได้ยินวีบอแล้วเรารู้สึกยังไงฮะ วีบอวีบอวีบอเมื่อกี้รู้สึกสนุกไหม มันรู้สึกยังไงครับ รู้สึกว่าต้องมีอันตรายอะไรสักอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมเสียงข้างนอกมันทำงานกับเสียงข้างในเราครับ มันทำงานแล้วเกิดเป็น inner voice คำขึ้นมาเนาะ มีอันตรายอ่าผมขอขอเป็นไมค์ไมค์อันนี้ก็ได้ มันมีอันตรายอะไรหรือเปล่าเกิดขึ้นนะครับ อยากชวนพวกเราลองสังเกตเสียงข้างนอกและเสียงข้างในดู เช่นตอนนี้ตื่นเต้น มันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเราอยู่เราสังเกตมันเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมากก็ได้ นะครับ ลองสังเกตแล้วก็เห็นมันเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ขออนุญาต ยินดีกับทุกเสียงและทุกคนที่เข้ามานะครับ กิจกรรม ถัดไปเนาะนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้เรามีน้องๆจากรุ่นสามหลักสูตรดนตรีบำบัดนะครับ เดี๋ยวจะพาทำกิจกรรมต่อไปนะครับ อ่ะขอเชิญเลยครับ เดี๋ยว standby ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับเราพูดถึงจังหวะใช่ไหมนะครับ ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมถัดไปเนี่ยผมขออารัมภบทนิดนึง ลองสังเกตตัวผมดูครับ ตอนนี้ผมมีจังหวะไหม เห็นไหม จังหวะอะไรครับ จังหวะเดิน ปกติแล้วมนุษย์เวลาเดินเป็นปกติเดินเป็นจังหวะไหมครับ ใช่โอ้เก่งมากเลย เราเดินขวาซ้ายขวา มีใครเดินแบบนี้ไหม มันคล่อมจังหวะเนาะ จริงๆแล้วจังหวะชีวิตสำคัญมากครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะชวนให้ทุกคนได้รู้จักจังหวะในร่างกายเรา ผ่านกิจกรรมที่ชื่อว่า Body Percussion ครับ โอเค ปรบมือให้กับน้องเอ้ยนะครับน้องเอ้ยจะพาทำกิจกรรมนะ
สวัสดีค่ะอ่ะ เดี๋ยวเริ่มกิจกรรม Body Percussion นะคะ ก็คือจะใช้ร่างกายเราเนี่ยแหละเป็นเครื่องดนตรี เดี๋ยวจะมีสี่ step เดี๋ยวข้างนอกทำด้วยกันเลยก็ได้นะคะ ไม่ยากไม่ยากสนุกค่ะ อ่ะ เดี๋ยว step แรกจะเป็นตบมือ ปึ๊บ ตบอกตบอกค่ะ มือข้างไหนก็ได้ค่ะ ตบอกหนึ่งแล้วก็สอง อีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะสามไป ตบไปเรื่อยๆอ่ะ
ซื้อได้ซื้อได้เลย
โอเค อ่ะ โอเค อันนี้สตบเออ step แรกนะคะ step แรก step แรก เล่นมุกนิดนึง อ่ะ โอเค โอเค step สองจะเพิ่มมานะคะ จะเป็นตบ เหมือนตอนแรกเลย แล้วก็ ต้องแน่นเนาะ อ่ะ โอเค อ่ะ ตบมือ แล้วก็ แล้วก็ที่ตักค่ะ ที่ตัก อีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวทำพร้อมกัน ตบมือ อ่ะ อีกรอบ อีกรอบค่ะ สามไป ได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป step สามจะเพิ่มอีกนะคะ ก็จะเป็นตบที่อก เดี๋ยว step สามอีกรอบหนึ่งนะคะ step สามอีกรอบหนึ่งอ่ะ step สาม สามไป ยังไม่ยากใช่ไหมคะ ยังไม่ยากเนาะ อ่ะ เดี๋ยว step สุดท้าย step ที่สี่ อ่า เราจะ เป็นเท้านะคะ รวมมาตั้งแต่แรกเลย มีอะไรบ้างนะคะ มีที่อก อ่ะ แล้วก็ อ่ะ มืออก ตา สะโพก แล้วก็ เดี๋ยวลองดูช้าๆ รอบหนึ่งก่อนนะคะ step เอ่อสี่ step สี่นะคะ อ่ะ สามไป อีกรอบ อีกรอบ ได้แล้ว ช้าเหมือนเดิมนะคะ สามไป ได้ไหมคะ ได้ไหมคะเดี๋ยวเป็น step แบบเมื่อกี้แต่เร็วขึ้นนิดนึงอ่ะ สามไป อีกรอบอีกรอบสามไป โอ้มีคนแซงด้วยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอ่อเราจะเป็น step หนึ่ง step สอง สามและสี่ ได้ไหมคะเดี๋ยวช้าๆเดี๋ยวทำพร้อมกันก่อนนะคะอ่ะ อ่ะสามไป ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้ step หนึ่ง สอง สามสี่แต่เร็วขึ้น รอบเดียวนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็สี่อ่ะ เอานึกว่านับเหรอ อ่ะโอเคสามไป งงเองอ่ะงงเองอ่ะ มันมันจะตื่นเต้นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะคะ
ลองสังเกตตัวเองนะฮะ
อ่า
ลองชวนดูเสียงข้างในของเรามาตอนทำกิจกรรมเป็นยังไง
อ่ะโอเค อีกรอบหนึ่งนะคะช้าลงกว่าเดิมก็ได้ โอเค เอ่ออย่ามองที่เอ้ยพยายามมองที่คนอื่น มองที่อยู่ที่ตัวเองเอออยู่ที่ตัวเองดีกว่า อ่ะสามไป้าย เดี๋ยวเราจะเร็วขึ้น พี่ก็โอ้ my god เหมือนกัน อ่ะโอเคเร็วขึ้นนิดนึงนะคะนิดเดียวพอ สามไป